สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สวัสดีชาว iruna online ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกครั้งในเกม iruna online นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็ อีเวนต์วันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เปิดมาได้ไปไกลมากนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึง map ไหนนะครับ บางคนก็อาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะเคยทำมาตั้งแต่เซิร์ฟนอกแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับสำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะ ตอนผมจะ stream ตอนเย็นเนี่ยผมจะมาทำนะครับนะสำหรับอีเวนต์ก็คือจะพาเดินไปยันถึงบอสเลยนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้ก็แค่ ยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็วันนี้แค่มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับอีเวนต์สำหรับอีเวนต์มานะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่จะเข้ามาคือจะเป็นน่าจะมีหินบอสด้วยนะครับ เพราะว่า มีน้องคนหนึ่งไปถึงบอสแล้วนะครับสองก็น่าจะเป็นในกรณีของ อาวุธที่จะเป็นพวกแบบที่ผมเคยรีวิวไปตลอดนะครับ บ่อยๆนะครับนะเป็นพวกแบบฟรีซ่านอะไรพวกอะไรเงี้ยนะครับ ผมเป็นแบบอาวุธแนวสะท้อนนะครับ auto สะท้อนประมาณนี้นะครับ เป็นหลายอย่างนะครับ ก็ รอดูนะครับว่ามันจะมีอะไรเข้ามานะครับ ซึ่ง ผมต้องรอเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะมา stream นะครับ stream แล้วก็วิ่ง quest พร้อมๆกันกับทุกคนนะใครอยากแบบว่า มาร่วมสนุกก็มากันได้นะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับ ก็เป็นอีเวนต์หลักๆ จะเป็นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ มีวิ่งไวนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยนะสำหรับอีเวนต์แล้วก็การจัดการอัปเดตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้นะ ครับ มีวิ่งไวนะครับผมส่วนอีเวนต์ก็ลองทำกันดูนะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ ก็ อีเวนต์แรกจะเป็นในกรณีของการตีบอสปิตองเสร็จแล้วเราก็มาส่งปิตองนะครับ แล้วก็ส่ง quest ให้กับ ซานต้าเสร็จแล้วก็ไปรับ quest ส่งขนมต่อนะครับ ความโกลาหลนะครับ ส่งขนมไม่เสร็จนะครับ จนกว่า ปิตองจะโผล่ออกมานะครับ ถ้าปิตองโผล่มาเราสามารถเดินไปที่ map อื่นได้นะครับ อันนั้นเราก็บางคนอาจจะแบบว่างงอยู่ว่าเอ้ย quest เนี่ยมันมีเฉพาะใน map อีเวนต์หรออะไรงี้แบบตีของแลกของตีปิตองแลกอันนี้มันไม่ใช่นะครับ ก็มันมีอีกนะ มันมีหลายอย่างเลยนะ ใครยังไม่รู้ก็ ลองหาศึกษาวิธีดูไปก่อนนะครับ ก็คือผมไม่ได้ทำคลิปสอนนะวันนี้ผมแค่มาทำคลิปมาอัปเดตเฉยๆนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรมากมาย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่จะ real ๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ real ๆเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ ก็ทางผ่านทางต่อไปจะเป็นทางนี้นะครับ แต่ไม่สามารถไปได้ต้องมีปิตองขึ้นมาโผล่ตรงนี้ก่อนนะครับนะ เราต้องทำการเห็นไหมน้องผมไปแล้วนะครับ เรียบร้อยหนึ่งคนแล้วคนในกิวผมไปแล้วนะครับ ก็ ต้องมีปิตองโผล่มาซึ่งแน่นอนครับเราต้องรับ quest จากซานต้าให้เสร็จก่อนนะครับ ในประมาณ2หรือ3 quest เท่านั้นนะครับผมนะต้องทำให้เสร็จก่อนก็จะมี quest ตีปิตอง1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีส่งขนมนะครับ ส่งของทั่วเมืองนะจะมีโลโคโซเฟียบีโบเคยาพวกเหล่านี้นะครับ ที่เราต้องไปส่งของก่อนแล้วเราค่อยสามารถผ่านไปทางนี้ได้ แล้วเราก็จะไปเจอบอสต่างๆ นานาหลายบอสนะครับ หลังจากตรงนี้อีกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป real ๆนะทุกคนนะใครดูคลิปนี้ก็อาจจะได้แบบว่าความรู้นิดหน่อยแหละกับการทำ quest อ่ะผมจะบอกเลยง่ายๆเลยละกันนะครับ ก็ รับ quest ตรงนี้นะครับทุกคนนะรับ quest จากซานต้าตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมี quest จำนวน 1 2 3 นะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องทำเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มไปได้2 quest แล้วแล้วก็ปิตองยังไม่โผล่นะครับผมนะก็ สามารถทำไปก่อนได้นะครับนะรับ quest ไปก่อนแล้วก็ส่งขนมให้มันเสร็จก่อนนะครับ quest น่าจะเปิดซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาวิ่งให้ดูเพราะว่าผมก็มีหลงๆลืมบ้างแต่ผมพอจำได้อยู่นะครับนะ ไปเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสำหรับตอนเย็นนี้นะครับวันนี้เราก็ลาไปแค่นี้เราแค่มาอัปเดตข่าวสารให้ดูนะครับของก็มีแจกมากมายนะครับสำหรับอีเวนต์เหล่านี้นะครับควรที่จะมาเล่นกันนะทุกคนนะเป็นอะไรที่ดีมากๆเจอใหม่นะครับสำหรับตอนเย็นนะครับ stream แน่ๆนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปเดียวๆเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เย็นนี้เจอกันที่ stream เวลา 2 ทุ่มนะครับเช่นเคยนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายทุกคนฮะ